ก็สบายดีทุกคนวันนี้จะพาไปยามกับนกเนาะไปลองติดตามมังเดิ้อไว้มันจะได้หรือบอนนี่ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยดีกว่าไปเลยเ,ยเ,ลยเริ่มนะมาแล้วมาแล้ว Yeah. <laughs>

คือกับเจ็บเลยนี่นกเจ็บเลยแต่ว่าผู้คข้มบันใจเออเรียบร้อยนึกข้าเต็มที่ดึกเต็มที่ดึกเต็มแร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 งต้องงามดีเลยเนาะเต็มแรกเต็มเลขเขาใส่ใส่ดีแล้วลอล่าเยื่อมดโอ้ยได้กูแล้ะหลังี่ bye là topair của bay hitboy đi dí sao bảo bye chấp này bục cá sườn leo này bay co sườn leo này bay co เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่เห็นบ่ใส่กลับดิ <laughs> <laughs> ไปไปนี่พยายามล้างทั้งหน้าดีกว่าไปมีหลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆแถวนี้นี่นอยู่รักเสาร์กันแหละประมาณแถวรักเสาร์กัแหละไป เจอเลยเจะได้ไดกับพายเรียบร้อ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 ยเห็นบอพี่น้องเห็นบอเห็นบอเห็นบอนี่ <c oughs> โอ้จะนี่ถือถุกหลางที่บอจะดีเด้อนี่บนน่ะเกาบขึ้นไปเลยไป โอ้ผลงานสองล่างสองโตสองล่างสองโตมานสุดไปไปล่างต่อไปดีกว่าไปรุ่นล่าง่อไปของเขามี้ไปรุ่นล่าง่อไปชุดเอาวันนี้ก็มาเดินท้ามาใกล้พอดอีกบอดหนึ่งแล้วเนาะอีกล่าง รุ่นเมื่อวามันจะถึงหรือบอนี่แต่ว่ามีคนถ่ายันาดนี้หน้าต้นล,ลงกินเนาะข้าวใบข้าวปี๊ซ่าข้าวปี๊ซ่าเป็นยังไงบ้างฟาดฟาดโอ้ะออจะลาดจะฟาดยังโบกบนขินโอ้ยบอลลอนนี่ลักษณะการใส่ของเขาจะเป็นลักษณะนี้เนาะเสียเยือกเป็นล่าๆเลยบอลลอนนี่ลักษณะการใส่เขา เฟยงไว้ก่อนเมื่อกีนั่มากินั่งบกินแล้วงไปเยกนรเบรลอนกินรล้วลาต่อไปเลยลาต่อไปก็ใกล้เอนี้แหละไอ้คนเบี้ยนอยง่อยู่ในปนางกันนี่ มันน่าจะบูมาอีกแล้วบนีนัูดหนึ่งูนีก่นนะคูหนึ่งคู่หนึ่งกระสุนกระเลือดใจแฮสิ่งเราปันยาอะไปหลังต่อไปกับเอ็ดใหม่เขาไม่ได้ล้องเนาะเขาไม่ได้ขัดสีสมีบันซืงอ่าใหม่แก นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่จุดจุดต่อไปจุดนี่เป็นจะได้ห่างซี่ฮะนึกบ่เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เห็นบ่พี่น้องนี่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 แก้เลยแก้เสือกเลยได้แล้วเรียบร้อย ยือเขากับเลือเนาะตอนนี้นะไปม่หันเลยยงหิวอนั่นเลยไปใส่ไ่มพีตาที่เขาปรงรสนางมันกันกันเดี๋ยวเข้าดักไปไนนัน้่อยเต็มถึงซีหลางสมโตคักบ่าวันนี้ไปเวลาต่อไปดีกว่า กล้เลยเลยจุดที่ห้าหนอโอ้หลังนั้นกูน่ะพาดเหาเนจุดที่ห้ยู่นี่ยูนนี่ยืนนี่ยูนนี่ยู่นี่หลังนี่ดูบมันใจปะนี้ยฮะโบมันใจโบลายสูงโบได้ไปบิ่งใหมากนเรียบร้อยเอาจุดนี่ก็เรียบร้อย เรียบรเลยถักเทดูดิเดี๋ยวดพี่น้องนี่มาแต่นี่อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตายฮะติ๋วตายแล้วตายแล้วโอ้ยังมีเยืออยู่ตัวนี้เือเรียบโคตรเรียบโคตรเดียวโอ้ยจะได้หอกกัต้องได้ไปใช้พคนทำผมมาอ่าผมมาทางนี้แล้วไปเดี๋ยว ไปมาต่อไปนี่ใส่ให้เบิ้งด้วยพี่น้องเหลืออีกสองลางลงรุ่นเบิ้งอีกสองลางจะเป็นจะไดอีกสลางนีแหะเดี๋ยนนมเ็นที่เดือยคกงไม่ไป สองจุดมีจุดนี่จุดนี้จุดน,น,นี้ดูเป็นจะไรโอ้ยลงมาพี่เลยบอนี่จุดนี้ยู่ใส่ล้วพูดเดี๋ยวเป็นตะกถือแท้โอ้จุดนี้ยังบัตรถือเนาะเปลนนี่ลักษณะการใส่แบบนี้นี่น หลังสุดท้ายเลยสุดท้ายหลัสุดท้ายสุดท้ายยิมานดูอบอหลังสุดท้ายโอ้โหนางเฝอนางเฝาเลยนางเฝขอขึ้นไปลงกินเนาะขึ้นไลงกินเนาะนี่มาเลยบุ่รอยู่ทางหน้า นี่หอมนี่หอมนี่โอ้ยเรียบเลยพี่น้องนี่สำหรับผลงานยามกับนกของเขาในมือนี่ก็มีประมาณนี่อะไรเนาะนี่ก็มีแต่ใส,ส่เสริมงามเลยนี่เห็นบ่ หาทุกคนมาคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อว่าให้พลาดคลิปทวงของเขาในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี